จะมีคนคนหนึ่งอยู่ในเพลงที่เราฟัง หนังที่เราดู และหนังสือที่เราอ่านอยู่เสมอ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขณะนี้ท่านกำลังรับฟัง Soundmary Book TU กับหัวข้อราศีเมถุน ประจำเดือนมิถุนายน ใน อี พี สองร้อยสี่สิบเจ็ด นี้ พบกับหนังสือเรื่อง ผมบอกรักเธอด้วยฟอนต์ Cordia หนังสือที่จะทำให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับมิติและมุมมองต่างๆของความรักครับ รักบางรักเมื่อมองย้อนกลับไปก็ควรจะจบมันเอาไว้แบบนั้น บางอย่างก็งดงามแล้วในแบบของมัน คุณไม่สามารถพูดได้หรอกว่าทำไมถึงได้คว้าคนห่วยๆมาเป็นแฟน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ คุณจะปฏิเสธเขา แต่เชื่อเถอะครับว่าคุณไม่สามารถปฏิเสธโชคชะตาได้ เพราะการเลือกคนรักของเรานั้นมันขึ้นอยู่กับอายุ มุมมอง รสนิยม ประสบการณ์ของเราในช่วงนั้นๆ สำหรับคนบางคนต่อให้ย้อนเวลากลับไปได้ ก็ยังคงเลือกคนที่จะทำร้ายเราอยู่ดี พูดถึงการสารภาพความในใจแล้ว ในหนังสือมีตอนหนึ่งที่ชื่อว่าบอกรัก ผู้เขียนกล่าวไว้ว่า ถ้าบอกไปคำตอบจะมีสองทาง คือได้กับไม่ได้ แต่ถ้าไม่บอกคำตอบจะมีทางเดียว คือไม่ได้ ความกลัวนั้นไม่ช่วยอะไรนอกจากผลักไสสิ่งดีๆออกไปจากชีวิต ท่านผู้ฟังคนไหนมีประสบการณ์ด้านการสารภาพรักกันบ้างครับ ต่างคนก็ต่างมีวิธีสื่อสารที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็พูดตรงๆ สื่อสารผ่านตัวอักษร บทกลอน ข้อความแชท หรือถ้าวิธีคลาสสิกเลยก็เป็นเขียนผ่านจดหมายครับ คนที่ผมรู้จักคนหนึ่งเองก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไปตรงๆครับ เขาเลยใช้วิธีวาดรูปกับส่งเพลงไปแทน สมัยนี้นั้นพอมีเทคโนโลยีเข้ามา หลายคนใช้วิธีแชร์เพลงลงสตอรี่ แล้วรอให้ใครคนนั้นทักมา แต่ความรักมักจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ส่งสัญญาณให้อีกคนรู้
เคยไหมครับ สนิทกับใครบางคนจนความรู้สึกดีๆพัฒนาเป็นความรัก อยากอยู่ข้างๆคอยช่วยเหลือกันทุกอย่าง แล้วอยู่มาวันหนึ่งเพื่อนสนิทที่เรารัก เขาก็กลายมาเป็นที่ปรึกษาความรักแบบไม่รู้ตัว แบบนี้ต้องทำยังไงต่อดี ก็คงต้อง move on แหละครับ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นความรักแบบไหนด้วยนะครับ บ้างก็รักแบบมิตรภาพ แบบเอ็นดู แบบโรแมนติก ลองถามใจตัวเองดูว่าใช่ความรักแบบคนรักไหม ถ้าใช่แล้วอยากพัฒนาต่อ ก็ต้องลองสื่อสารออกไปดูนะครับ ในขณะเดียวกันผมก็นับถือคนที่บอกความรู้สึกออกมาตรงๆนะครับ เพราะบางคนก็ไม่รู้ตัวจริงๆว่าการเข้าหาลักษณะแบบนี้คือการชอบ ในบทโชคชะตาเขียนไว้ว่า การเจอกันของใครบางคน หรือความรักที่เกิดขึ้นจนพอดีและลงตัวมันมีล็อกของมัน บางทีโชคชะตาอาจจะเหวี่ยงคนที่เหมาะสมมาในเวลาที่เหมาะสมก็ได้นะครับ อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้น การเลือกคนรักของเราขึ้นอยู่กับประสบการณ์และรสนิยมของเราในช่วงเวลานั้นๆ ในวัยเด็กเราอาจจะมีสเปคอีกแบบหนึ่ง ชอบคนแบบนี้ พอโตมาอาจจะมองหาคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจแค่นั้นก็พอ วันนี้ลองมองย้อนกลับไป อาจคงคิดว่าทำไมเราถึงไปคบกับคนแบบนั้นกัน Red flag เต็มไปหมด แต่ต่อให้ย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลานั้นๆ เราก็คงเลือกคนที่ทำร้ายเราอยู่ดี เพราะมันเป็นการตัดสินใจของตัวเราในช่วงเวลานั้น สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ อะไรที่ไม่ดีก็ให้มันเป็นบทเรียน เพื่อให้พบเจอกับรักครั้งใหม่ที่เหมาะสมกับเราครับ
ผมบอกรักเธอด้วยฟอนต์ Cordia จึงเป็นหนังสือรวม สามสิบ status มุมมองความรักของคุณใบพัด ในเล่มจะพูดถึงความรักในหลากหลายมิติมาก ไม่ว่าจะเป็นการจบจากรักเก่า หรือการเริ่มต้นกับคนใหม่ ตอนที่กำลังอ่าน บรรณารักษ์รู้สึกว่าโทนในเรื่องจะเอนไปทางการแตะถึงความทรงจำในอดีตมากกว่า ถ้าให้เปรียบเทียบคือ ในหัวเรามีลิ้นชักหลายช่องที่คล้ายกับตู้เก็บบัตรรายการของห้องสมุด แล้วการอ่านเรื่องนี้ทำให้ลิ้นชักแต่ละล็อกส่องสว่างขึ้น ราวกับเชิญชวนให้นึกถึงความทรงจำในนั้นอีกครั้ง บางอย่างผ่านมาเนิ่นนาน จนเรามาถึงจุดที่ยิ้มให้กับมันได้แล้ว บางเรื่องยังมีอิทธิพลตอกย้ำแผลที่ยังไม่หายสนิท บางเรื่องก็ให้คำตอบในสิ่งที่ค้างคาใจมานาน อ่านแล้วช่วยปลดล็อกความรู้สึกก็มีครับ เชื่อว่าต้องมีบทที่ทำให้ผู้อ่านหลายคนนึกถึงใครบางคนแน่นอน จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังสือเรื่องผมบอกรักเธอด้วยฟอนต์ Cordia ของคุณใบพัดนบน้อม เล่มนี้ขนาดกระทัดรัดเหมาะมือมาก ขนาดบรรณารักษ์สะพายกระเป๋าคล้องคอใบเล็กยังใส่เข้าไปได้แบบมีพื้นที่เหลือๆเลยครับ เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋ว ตอนเห็นชื่อแอบคิดอยู่นะครับว่าการบอกรักใครสักคนด้วยฟอนต์เนี่ย แสดงว่าต้องเป็นการสื่อสารผ่านเทคโนโลยีแน่ๆเลย ซึ่งอาจจะเป็นทางอีเมลก็ได้ บรรณารักษ์ว่าฟอนต์หนังสือมีผลต่อความรู้สึกหลังการอ่านเหมือนกันนะครับ อย่าง Cordia ก็มีความกลมมนน่ารัก ในขณะเดียวกันนึกภาพดูสิครับว่าถ้าเราใช้ฟอนต์ไทยสารบัญนิวไปบอกความในใจ ฝ่ายที่รับก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่า โอ้ นี่มันดูทางการจัง หรือแม้แต่ฟอนต์ที่ใช้ในบ้านผีสิง เจอเข้าไปก็คงมีสะพรึงกันบ้างแหละครับ <laughs> ย้ำรายละเอียดอีกครั้งนะครับ หนังสือชื่อ ผมบอกรักเธอด้วยฟอนต์ Cordia เลขหมู่ พี แอล สองสี่ศูนย์เก้า บใบไม้เก้าสามห้า ผอพึ่งสี่สามห้า สองห้าหกสาม พร้อมให้บริการแล้วที่หอสมุดปรีดีพนมยงค์ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ